สวัสดีครับ ในตลอดชีวิตการเล่นของเล่นผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่สะสมมานานนะก็น่าจะ รู้สึกคล้ายๆกันว่ามันจะมีของเล่นเนี่ยหลากหลายลายเลยที่มันออกมาใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะต้องมีบางลายที่เรากำลังเก็บสะสมอยู่แล้วอยู่ดีๆอ่ะ ผู้ผลิตเขาก็หยุดผลิตไป แหมต้องบอกว่า คือบางอันก็ช่างมันเถอะแต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็น่าเสียดายมากนะเพราะว่าบางอันรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกโฉลกกันยังเลยอ่ะมันคลิกกันจังเลยอ่ะพอจับปุ๊บแหมมัน spark joy spark joy เปียบปะเปียบปะนะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่า มันมีอะไรบ้างนะฮะขอยกตัวอย่างมาสัก5อย่างละกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย
และนี่คือ Ultimate Solid นะครับ เป็นของเล่นกาชาปองนะฮะ หรือว่าของเล่นชุดไข่นะ คอลเลกชันเนี้ยก็จะสูงประมาณ 10 เซนนะครับทำออกมาหลาย character มากนะครับ เป็นพวกโทคุซะส่วนใหญ่นะ จะเป็นมาสค์ไรเดอร์หรือว่าจะเป็นเซนไตอุลตร้าแมนอะไรพวกนี้นะฮะ ออกมาเยอะมากแต่เนี่ยหนึ่งชุดของเขาเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขาอะนะฮะว่าเป็นชุดไหนชุดไหนนะครับ อย่างชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นรวมตัวร้ายนะฮะ หรือออกแนวแบบ Dark Hero อะไรอย่างนี้นะ น่าเสียดายที่ทำออกมาแล้วก็หยุดไปนะฮะ แต่ว่าให้เราไปเก็บในงานใกล้เคียงกันอย่างพวก HDM อะไรพวกนี้นะ สนนราคาในตอนนั้นนะฮะ ก็ตกตัวละ100กว่าๆนะฮะ100ต้นๆนะไม่เกิน150นะ ก็เสียดายนะฮะที่โดนตัดจบไปซะก่อนนะ ผมก็เฟ้งฟ้างเลยนะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะเก็บโชวะให้ครบนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ครบครับ อันต่อมาก็คือ Soul of Soft Vinyl นะครับ หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่า soft 1,000 เยนนะฮะ มันก็คือ soft 700 เยนนั่นแหละ แต่ว่ารายละเอียดมันจะมากกว่านะ แล้วก็มี acting นะ เพราะว่า soft 700 เยนมันจะยืนตัวแข็งเฉยๆใช่ไหมแต่ถ้า soft 1,000 เยนเนี่ยมันจะมี action มากกว่านะฮะ แล้วก็การลงสีอะไรก็จะดีกว่าละเอียดกว่าเยอะนะ ซึ่งตอนนั้นที่ออกมาเนี่ย โอ้โห เราก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องบอกว่าเซตเนี้ยก็ออกมา 1-7 เนี่ยครบนะฮะ ก็มีห้อย 9 กับ 10 แล้วก็มียุคเฮเซบ้างนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี character จากซีรีส์อื่นๆนะฮะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นของอาจารย์ อิชิโนโมริโชทาโร่ที่แกสร้างขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิไคเดอร์ ซูเบตนินจาอาราชิอะไรอย่างนี้นะฮะ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะ ก็ในตอนนั้นก็ยังนับว่าไม่แพงมาก ยิ่งถ้าเป็นทุกวันนี้ผมว่าก็ไม่แพงนะฮะ ราคาถือว่าโอเคเลยน่าเสียดายจริงๆ อีกหนึ่งในผลงานอันทรงคุณค่าของบันไดนะครับ นี่ก็คือ DD Panoramation figure จากเรื่องเซนเซย่านะครับ ตัวขนาดประมาณ 3 นิ้วนะฮะ มาพร้อมกับไดโอรามา เรียกว่าเป็นมินิไดโอแล้วกันนะ ก็จะมีเสา มีฐาน มี effect part อะไรพวกนี้มาให้นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถนำเอามารวมกันเป็นชุดใหญ่ แล้วก็โอ้โหต่ออย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะ ที่เขาเปิดตัวอลังการมากนะฮะ แต่สุดท้ายก็ดันออกมาไม่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นโกเซนหรือว่าบลอนเซนเนี่ยเสียดายนะบลอนเซนขาดเอียวกะไปตัวเดียวนะครับ ขาดตัวไหนไม่ขาดท่านว่าขาดตัวโปรดของผมซะด้วยแม่เสียดาย ตอนที่ออกมาเนี่ยผมก็กระวีกระวาดไปสั่งจองมาทันทีนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เก็บได้แค่ 3-4 กล่อง ดูท่าทาง <laughs> จะไม่ครบแล้ว ก็เททิ้งไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนที่เขา custom ออกมาขายอยู่นะ ในตัวที่มันขาดไป สนนราคาต่อชุดที่ออกมาเนี่ยก็ประมาณพันต้นๆนะฮะ ถามว่าราคาแพงไหมก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อีกหนึ่งลายที่ประชาชนโห่ร้องกันว่าเสียดายเป็นที่ยิ่งนะครับ ที่จะต้องปิดฉากไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นฟิกูอาร์ตแทนนะ ต้องบอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าเพราะว่าสเกลที่เล่นด้วยกันไม่ได้หรือเปล่า แต่ถามว่าเป็นฟิกูอาร์ตแล้ว มันตัวเท่ากันไหมมันก็ไม่เท่านะครับ ไอ้ฟิกูอาร์ตก็ตัวเตี้ยกว่าหน่อยนึงนะ แต่ว่า อุลตร้าแอคเนี่ย ในแนวคอนเซปต์การออกแบบเนี่ยนะครับเขาก็จะอิงมาจากการ์ตูนซะมากกว่านะ ซึ่งไม่ใช่สูท actor นะฮะ ทีนี้พอมาเป็นฟิกูอาร์เนี่ยเขาก็เลยทำให้มันใกล้เคียงกับสูท actor แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่ทดลองเล่นทั้งสองงานแล้วอะหลายๆคนก็ยังยืนยันว่าชอบอุลตร้าแอคมากกว่านะครับ เพราะว่าอุลตร้าแอคเนี่ยมันแอคสมชื่อจริงๆนะแอคชั่นเนี่ยแบบ full มากเลยแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับ ราคาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงพอฟัดพอเหวี่ยงกับฟิกูอาร์ตเลยอะนะ เสียดายจริงๆที่ดันปิดรายการผลิตไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นฟิกูอาร์ตอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
และนี่คือลายสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นอะไรอื่นไม่ได้เลยนอกจากหัวมดนะฮะ ซึ่ง
ตามสเกลเขาบอกว่า1:6อะนะ แต่ว่าในความเป็นจริงพอเราไปเทียบกับชุดผ้าที่อ้างตัวว่า1:6เหมือนกันเนี่ย ปรากฏว่ามันใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งหัวมดเนี่ยออกมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องมากนะ ในยุคที่มันเฟื่องฟูสุดๆเนี่ยมันลามไปเป็นแบบหัว Star Wars หัวกันดั้มหัวเซนไตหัวอื่นๆ blah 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 ออกเต็มไปหมดเลยนะครับ จนถึงยุคหนึ่งที่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าไล่ทันนะฮะ ก็ทำให้หยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง ก่อนที่จะกลับมานะครับกับฐานใหม่ที่เราเรียกว่ารุ่นฐานเหลี่ยมนะ ซึ่งฐานเหลี่ยมเนี่ยตอนแรกก็สร้างความคึกคักให้กับคนที่เก็บสะสมหัวมดนะครับ ว่าเอ้ยน่าจะกลับมาสานต่อนะในส่วนซีรีส์ที่เหลือ แล้วก็มีการทำหัวเก่าๆออกมาด้วยนะ ความฝันก็เรืองรองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วสุดท้ายก็ต้องหยุดไปนะครับ ก็ ครบแล้วนะฮะกับ 5 ลายของเล่นที่ตัดจบไปอย่างน่าเสียดายนะครับ จริงๆมันยังมีมากกว่านี้อีกนะ มันยังมีอื่นๆบาๆอีกยกตัวอย่างAGP นะฮะ หรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เสาชุดกรอบใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการควบรวมลายอย่าง DR ที่ ก็ไปรวมกับ Figuarts ไปนะครับ แล้วก็มีลายที่น่าห่วงอีกนะ อย่าง SIC ที่ตอนนี้ก็รู้สึกลูกผีลูกคนมากนะครับ SIC และลายเครือญาติของเขานะ อย่างพวก Movie Realization นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Star Wars หรือ Marvel นะ ก็ไม่มีข่าวคราว ไม่มีต้นแบบ ไม่มีตัวใหม่ หรือว่าอะไรออกมาเลยกระทั่งในงานทามาชิเองก็ไม่มีสินค้าเหล่านี้ออกมาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าจะว่ากันไปแล้วตามปกติเนี่ย พวกงานพวกนี้เขาก็จะมีตัวต้นแบบหรือว่ามีลายกำลังจะผลิตในอนาคตจะผลิตหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องนึงนะ แต่ว่าเขาก็จะอาจจะมีตัวโชว์มา แต่ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ SIC ตัวสุดท้ายก็คือออกมาเมื่อตอนมกราแล้วก็หายเงียบเลย อันนี้ก็น่าห่วงนะ ถ้าหากว่ามันถูกตัดจบจริงๆผมก็คงจะต้องเอามารวบรวมเล่าด้วยความเสียดาย ในคราวต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามดูติดตามชมกันมานะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะกดสั่นกระดิ่งกดอะไรก็กดไปนะก็เนี่ยอะไรกดนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ และสำหรับคลิปครั้งต่อไปนะจะเป็นหัวข้อเป็นหัวเรื่องอะไรก็ตามแต่ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ